สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเซียมเซียมแปล กลอนทำนาย วันนี้จะมาเขย่าดวงของผู้ที่เสี่ยงทายได้ใบที่ สิบเจ็ด นั่นเองครับโอ้ย ซึ่งใบนี้ดีมาก บอก limit ความโชคดีก่อนนะจ๊ะ อืม ไพ่นำโชค อืม ได้หกดาวเต็มเลย หกดาวฟินฟินจุกจุก โอ้ my god มาดูซิว่า จะได้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรก แทนแทนโชคชะตา ทำนายไว้ว่าโชคชะตาของคุณพี่เนี่ยมีอนาคตสดใส ความสำเร็จรออยู่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่อดตาย มีทั้งคนเอ็นดูทุกเพศทุกวัยไม่ต้องห่วงว่า จะเป็นคนเฒ่าหรือคนแก่เพราะเขาเอ็นดูพี่หมดจ้า เรื่องที่สองเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโชคลาภจ้า โชคลาภของคุณพี่นั้นสุดจะว้าวเพราะมีโชคดีอยู่เรื่อยๆราวกับต้นไม้ที่สามารถให้ผลเก็บกินได้ทั้งปีเออเรื่องดีอีกแล้วนะจ้าคุณพี่แสดงความยินดีด้วยจ้า วางไว้ตรงนี้เนาะ เรื่องที่สามอ่าฮะนี่สินโอ้ my god อุ้ยเรื่องลูกหนี้ของคุณพี่เนี่ยเป็นที่น่ายินดีมากนะคะเพราะพี่จะติดต่อกับเขาได้แล้วจ้าเขาอาจจะคืนเงินคุณพี่ด้วยนะจ้าโอ้ my god เรื่องที่สี่ คดีความนะจ๊ะเขาทำนายไว้ว่าหากมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยสบายใจได้เลยค่ะมีโอกาสสูงแบบสูงปรี๊ดเลยคุณพี่ชนะคดีแน่นอนค่ะ หนู confirm มาค่ะเรื่องต่อไปค่ะ ความรักอืมมีทุกเรื่องจริงๆเลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจเรื่องความรักนะคะหรือคนที่กำลังโสดอยู่นะจ๊ะช่วงนี้แบบ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยจ้าเพราะว่า มีเกณฑ์ที่จะมีเนื้อคู่ดีๆกับเขาสักทีโอ้ยปรบมือดังๆค่ะ แปะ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  เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องครอบครัวจ้า หากคุณพี่ท้องอยู่นะคะและลุ้นเรื่องลูกบอกเลยดีมากคุณพี่คุณพี่จะได้ลูก ลูกลูกชายจ้า โดยรวมแล้วเนี่ยใบนี้แบบอืมครบเครื่องมากโชคดีทุกเรื่อง แบบอืมทุกเรื่องแบบดีหมดรวมกันอยู่ในใบนี้อ่ะโอ้น่าอิจฉาจริงๆเลยสำหรับวันนี้เขย่าดวงแต่เพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายจ้า